สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับปอนเองนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรานะคะจะมาตอบคำถาม Q&A กันนั่นเองเนาะซึ่งวันนี้นะคะเรานะคะจะมาตอบทั้งหมด 10 คำถามนะ อาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้อยากรู้หรือว่าอยากรู้ เอ๊ะ ยังไงนะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะทำช่องมานานหรือยังนะคะปอนนะคะทำช่องมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะ แล้วก็เคยทำมา channel หนึ่งก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ชื่อ channel ว่าปอน Channel นะคะ แล้วก็เลิกทำไปนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหานิดหน่อยเนาะ คำถามที่2นะคะทำไมถึงกลับมาทำช่องนะคะ ก็เนื่องจากว่าปอนนะคะคิดถึงคนดูแล้วก็คิดถึงเกม Line Play มากๆเลยนะคะ คือแบบเลิกทำไปนานพอสมควรเนาะ ก็เลยแบบว่ามันไม่มีอะไรจะทำแล้วก็คิดถึงน้องๆ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆในเกม Line Play นะคะ ก็เลยกลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เล่น Line Play มานานแค่ไหนแล้วนะคะ ปอนนะคะเคยเล่น Line Play มาตั้งแต่ปี 2017 เหมือนกันเนาะ ก็คือเล่นมาตั้งแต่แบบสร้าง YouTube เลยนะคะ คือแบบเล่น Line Play ปุ๊บก็สร้าง YouTube ไปด้วยนะคะ ก็เลยทำให้อาจจะมีคนรู้จักอยู่บ้างนะคะ ใช้อะไรอัดคลิปนะคะ แล้วก็ใช้อะไรตัดต่อคลิปเนาะ ปอนนะคะใช้แอปที่มันมีอยู่ใน iPhone นะคะ คือมันมีให้อัดหน้าจออยู่แล้วเนาะ แล้วก็ส่วนที่ใช้ตัดต่อนะคะเป็น InShot ค่ะ คิดจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นไหมนะคะ จริงๆ ปอนเคยทำคลิปเกี่ยวกับเกมอื่นในปอน Channel มาแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนคนดูจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรากฐานที่ติดตามปอนนะคะ จะติดตามจาก Line Play เนาะกะว่าจะมาทำเป็นเกี่ยวกับ Line Play อย่างเดียวไปเลยนะคะ จนไม่มีคลิปจะลงเนาะ สนิทกับใครที่สุดใน Line Play นะคะ คนที่ปอนสนิทนะคะก็คือบีม มิน ดิว เจลิน แล้วก็อันนะคะ จริงๆมีอีกเยอะแยะเลยเนาะ คือแบบเขาก็เลิกเล่นกันไปแล้วนะคะ ส่วนบางคนก็อาจจะยังเล่นอยู่แต่ว่ายังไม่เจอตัวปอนเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราทำความรู้จักกันใหม่ได้ค่ะ <laughs> ขอหนึ่งรูปใน Line Play นะคะ รูปนี้เลยค่ะ คือจะบอกก่อนว่ารูปนี้นะคะ มันเกิดขึ้นจากตอนที่เน็ตของปอนมันกากนะคะ แล้วปอนอะคือแบบชอบตอนเวลาตัวเองเน็ตกากมากๆเลยนะคะ คือมันจะมีรูปแบบตลกๆแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมาเยอะมากนะคะ บางอวตารนะคะ ลูกตาหายปากหายมั่ง มีแต่กางเกงในก็ยังมีนะคะทุกคน คือแบบกลุ้มใจมากกับเน็ตตัวเองนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็สนุกเหมือนกันค่ะ เวลาว่างชอบทำอะไรนะคะ เวลาว่างนะคะ ปอนจะชอบร้องเพลงค่ะ ถึงแม้ว่าเสียงอาจจะไม่ค่อยดี หรือว่าจะดีหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็คือว่างก็จะหอนนั่นเองนะคะทุกคน ส่วนใครนะคะที่อยากฟังปอนร้องเพลงนะคะ ปอนเคยร้องเพลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ คิดยังไงกับลุง อ๋อ ลุงในคลิปผู้เฒ่า Line Play เป็นคลิปที่เราเพิ่งลงไปนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับดีมนะคะ ที่เป็นคนถามคำถามเนาะที่ไปคุยกับคุณลุงนะคะ ซึ่งใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยไปดูด้วยนะคะ คลิปนั้นเนี่ยปอนชอบมากๆเลยเนาะ คือแบบฮามากอะแบบ ชอบค่ะ ชอบคุณลุง จริงๆปอนก็แอบคุยกับคุณลุงอยู่เหมือนกันนะ กิ๊กกัน ขอรหัสอวตารหน่อย นี่เลยค่ะ รหัสอวตารของปอนเองนะคะ ก็ใครที่อยากแอดนะคะ ก็สามารถแอดมาได้เลยนะคะ รับแอดทุกคน ขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่องเราไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เผื่อเราจะทำคลิป Q&A เพิ่มอีกก็เป็นได้นะ